ลูกสาวจะตื่นละ ตื่นเช้ามากตื่นแล้วลูก หิวยังลูก หนู จีเนียส หิวยังลูก เดี๋ยวพ่อให้แม่ไปซื้อหมูปิ้งแล้วกันเนาะ อยากกินหมูปิ้งกันลูกเช้านี้ หนู ไปซื้อหมูปิ้งให้พี่หน่อยไหม เห็นไหม ลูกอยากกินหมูปิ้งนะลูกยิ้มเลยอ่ะไปซื้อหมูปิ้งให้พี่หน่อย
โอ้ทำไมเยอะจัง
เออไปซื้อมาเหอะหาซื้อที่ไหนก็ได้ไม้ละพันนะ
ไม้ละพัน
เออ
จะไปเอาตังค์มาจากไหน
เมื่อคืนแจ็คพอตแตกอยู่แล้วหูที่นี่แตกบ่อยมากเลย
โอ้ยิงนะ
แตกบ่อยมากช่วงเนี้ยโอ้ยแล้วยิ่งลูกเขาบอกว่ายิ่งลูกเพิ่งคลอดด้วยนะ ดวงดีมากเขาบอกว่ามีแต่สิ่งดีๆมาให้เราอืม ไปซื้อมาไปไม้ละพันไป
ไม้ละพัน
ช่วงนี้ดวงดีเออไม้ละพันไปซื้อที่ไหนมาก็ได้ไป ไม้ละพัน รีบไปซื้อดิลูกเดี๋ยวลูกตื่นลูกหิว แต่เห็นไหมลูกกัดกรามละ มาลูกหิวแล้วเร็ว เดี๋ยวพี่ปักหมุดไว้ให้ใต้คอมเมนต์แล้วกัน
โอเค
ลูกหิวแล้วค่ะ เออยิ้ม